บรรดาเพื่อนพิสฑษสมณรทั้งหลายแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่กำลังนั่งฟังอยู่เวลานี้วันนี้ก็คุยกันถึงความรู้สึกตามความเป็นจริงความจริงคดเสก่อนที่ต้องลบทิ้งไปรู้สึกว่าพูดตรงความรู้สึกตามความเป็นจริงเกินไป ที่ว่าเกินไปก็เพราะว่าพูดตรงตรงนี่ก็เลยสงสัยว่าบรรดาท่านผู้ฟังจะมีถ้ามีขันติดีก็ดีอยู่ถ้ามีขันติไม่ดีก็จะเกิดสร้างความโกรธแค้นขึ้นมาจะเป็นการลำบากเพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าภาวะของประเทศ ที่พูดนี่เป็นวันที่สิบอ่อเป็น,เป,นเป็นที่สิบเจ็กรกฎาคมสองพ่สิบเจเพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าตามมหาวิทยาลัยต่างๆมีการเคลื่อนไหวมากเนื่องจากทางราชการจับบุคคลที่กล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ข้อที่จริงนี้อย่าเป็นประการใดก็เป็นเรื่องของทางราชการก็เป็นเหตุผลก็แต่ละฝ่ายแต่ฝ่ายพระนั้นไม่เกี่ยวแต่ความจริงไม่เกี่ยวถ้าพูดเรื่องของพระตามความเป็นจริงถ้าคนนี้กลุ่มหนึ่งเกิดการไม่พอใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับการจับการกลุ่มเป็นเรื่องของทางศาสนา ก็จะกลายเป็นว่าผมเป็นปัจัยสร้างความแตกแยกของบุคคลขึ้นในศาสนาทางบ้านเมืองกำลังจะทะเลาะก,กันเราศาสนาก็เริ่มทะเลาะก,กันอีกก็เป็นการไม่ดีจร่งน้ขอเปลี่ยนเวลาสมัยก็ตามความขอพูดตามความเป็นจริงเหมือนกันแต่วงดอาการเครียดที่ผ่านมาเสีย วันนี้ก็ขอประรบเรื่องมโนมยิทธิ <c oughs> คำว่ามโนมยิทธินี่แปลว่ามีริทางใจบรรดาท่านพุทธบริษัทและญาติโยมที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนทำได้แล้วทั้งหมดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่เข้ามาบวชในวัดนี้ต้องทำได้ก่อนเมื่อทำได้แล้วก็พยายามจะให้เสื่อมเสีย ถ้าปล่อยให้เสื่อมจะถือว่าเป็นการปรมามมัิพระพุทธเจา้าเพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจา้าหากว่าจะมีใครถามว่าทําไมจะต้องสอนมโนยิทธิซึ่งมีคนหลายกลุ่มหลายคนหลายคนนี่ความจริงเขาไม่ได้พูดที่อื่นบางคนก็มาพูดใส่หน้าผมเอง ว่าสอนนอกเรีนตนอกรอยไม่เป็นเรื่องไอ้คำ่าสอนนอกเรีนตนอกรอยนี่บางทีเขาจะคิดว่าผมเป็นแบบพระกะปิลาภิขุที่ในพระวิน,นัยท่านบอกว่าตายจากความเป็นคนไปเกิดแนวเวจีมหานรกและก็พาโยมกับน้องสาวลงอเวจีมหานรกด้วยเฉพาะท่านกปิละ เมื่อลงอเวจีแล้วขึ้นมาเป็นปลาสีทองเกล็ดสีทองพองพระพุทธเจ้าถามตามความเป็นจริงเสียใจเอาหัวตีข้างเรือตายและไปเกิดในเวจีมอนรกใหม่ความจริงผมเป็นหนักใจแบบท่านกปิละเพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจ้าที่ให้ไว้ ้าท่านู้ใดเห็นว่าไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวก็จงคิดว่าพระพุทธเจ้าไม่เป็นเรื่องโดยก็แล้วกันที่ผมกล่าวนี้ผมไม่ได้ประน,นามพระพุทธเจ้าแต่ว่าเมื่อท่านทั้งหลายเห็นว่าความรู้พระพุทธเจ้าใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าท่านผู้นั้นไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของท่านผมปฏิบัติตามไม่ได้และบางท่านก็หาว่าเป็นการสะกดจิตบ้าง ความจริงการสะกดจิตนะต้องเป็นเหมือนกันหมดทําอะไรทําเหมือนกันรู้อะไรรู้เหมือนกันต้องทําได้เหมือนกันทุกอย่างเพราะถูกจิตบังคับแต่ว่าการที่มาฝึกนี่ทุกคนไม่ใช่ได้เหมือนกันบางคนวันเดียวได้บางคนสองวันได้บางคนถึงสามวันได้แต่ก็มีบางรายที่ส4สี่วันเริ่มได้แล้วบางท่านบอกว่า เป็นการเป็น,ปนโอภาสแสงสว่างอันนี้ก็ไม่ถูกคำว่าโอภาสแต่เป็นแสงสว่างเฉยๆเป็นผลการเจริญสมถะภาวนาบวกวิปัสนาภาวนาถ้าหลับตาไปแล้วจะเห็นแสงสว่างทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างล่างข้างบนอันนี้ผมเคยผ่านมาแล้วก็ไม่ใช่มโนยิธิบางท่านบอกว่าเป็นอุปาทาน ออปาทานในแปลว่าการยึดมั่นถือมั่นจะต้องรู้อยู่ก่อนคิดไว้ก่อนว่าภาพนั้นภาพนี้เป็นยังไงแล้วไปเจอแบบนั้นอย่างนี้ได้โอปาา่าทานคือยึดถือภาพไม่ยอมปล่อยจะต้องเป็นเหมือนที่ฉันเห็นมาก่อนคิดไว้ก่อนจึงจะถูกต้องอันนี้ก็ไม่ใช่อีก <c oughs> แล้วก็ที่ผมพูดอย่างนี้นะขอบรรดาเพ,พื่อนวิสุทธิสมณีนนทั้งหลายและบรรดาญายโยมพุทธบริษัท ก็จงอย่าไปโกรธผู้พูดท่านพูดเพราะท่านเข้าใจผิดท่านไม่ได้เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนก็ไปเรื่องของท่านถ้าคิดว่าทำไมจะไม่ศึกษาก็ต้องนึกถึงตัวเราเองตัวเราเองท่านก็ดีผมคุณก็ดีผมก็ดีญาติโยมพุทธบริิัยก็ดีเดิมทีดีเดิมทีเดียวเราก็เชื่อนรกสวรรค์แต่ว่าเราไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ <c oughs> ขอโทษต้องกินน้ำวันนี้ป่วย <c oughs> อาการป่วยเครียดมากเดินก็งงนั่งก็งงแต่ก็เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อความดีของบรรดาญายโยมพุทธบริษัทก็ทำก็เป็นนั้นว่าเราก็มาพูดตามเรื่องของเราเรื่องเมื่อกี้ทิ้งไว้กินน้ำเอื้อกเดียวหายไปเลยผมไม่มีหนังสือ ผมไม่ได้ถือหนังสือมาในความรู้สึกของผมมีอย่างหนึ่งคือว่าผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เร็วมากในสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กเรื่องนรกเรื่องเทวดานี่ผมพบมาก่อนผมเชื่อเพราะทุกอย่างถ้าไม่ผมไม่พบมาก่อนนี่ผมไม่เชื่อ ผมก็เป็นคนประเภทหนึ่งที่เดไม่ยอมเชื่อลอยๆอยจะต้องมีเหตุมีผลมีประสบการณ์เองที่มีเหตุมีผลแล้วผมก็ยังไม่เชื่อต้องชนเองแล้วต่อมาผมเป็นพระแล้วก็ผมเรียนนักธรรมเรียนบาลีแล้วผมได้บรรดาพูดผมได้พยายามพูดรมบรรดาญาโยามพุทธบ,บริษัทเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ ท่านเชื่อแต่ก็ไม่หมดการแขลงใจต่อมาเป็นนักเทศเทศเท่าไรญาติโยมก็ไม่หมดการการแข่งใจยังมีความรู้สึกเนี่ยเราเลวเหลือเกินที่กินข้าวของญาติโยม้าผ่อนท้สบายที่ใช้ญาติโยมก็หาให้สถานที่อยู่ญาติโยมก็หาให้ แล้วก็ก,ก,การป่วยไข้มส่สบายญาติโยมก็หายารักษาลูกให้รักษาหมอมาให้ <c oughs> แต่ว่าเราไม่สามารถจะสนองความดีของญาติโยมได้ตามความเป็นจริงไม่สามารถจะเปลี่ยงอารมณ์ของท่านได้มีความรู้สึกว่าเลวมากทั้งๆท,ที่ความรู้นี่มีอยู่ยังได้บังลบร,รบว่าความรู้ขององค์สมเด็จพระบรมครู <c oughs> คือพระพุทธเจ้าวความรู้ที่ท่านสอนไว้ที่บรรดาพระโบราณอาจารย์คือท่านใครละ่ะท่านพระพุทธโคสาจารย์ที่อยู่เมืองสะเทิมรัสุธรรมวดีท่านกรุณาเขียนวิสุทธิมรรคเวลาที่จะแปลพระไตรปิฎกให้บรรดาพระอาจาร์ทั้งหลายเ่านั้นตรวจ ถ้าวิสุทธิมักเขียนไม่ถูกต้องเขาไม่ยอมให้แปลพระไตรปิฎกจากภาษาสิงหลมาเป็นภาษามาคตท่านก,ก็พยายามเขียนเขียนแล้วเขาไม่ตรวถูกต้องจึงได้ยอมให้แปลพระไตรปิฎกผมก็มีความมั่นใจว่าในฐานะที่พระพุทธโกสาจารแห่เงเมืองสุธรรมวดีท่านเป็นพระรหันปฏิสัมิทายาน และบรรดาพระที่ลังกาที่เป็นผู้ตรวจสอบแต่งก็เป็นพระอาหารหันต์ฉะนั้นความรู้ที่พระพุทธโกศาจารย์รุจ,จนาไว้ต้องไม่ผิดคณะสงฆ์ยกเป็นประกรพิเศษเป็นหลักสูตรเขาปรเรียยแปดประโยคแต่ถ้าว่าถ้าถือในวิสุทธิมรรคจริงๆผมปฏิบัติมาตามสายนั้นมันใช้เวลามากจริงๆ ผมบทมาแล้วใช้เวลาเกือบสองเดือน <c oughs> จึิงสามารถทำวิชานี้ได้แต่ถ้าทำได้แต่ท่านอย่นนึกว่าผมนะ่าเป็นคนวิเศษวิสูนะความรู้ที่ผมมาสอนพวกท่านก็ดีหรือว่าที่ผมส่งไว้ได้ก็ดีมันเป็นความรู้เป็ดเป็ดเป็นเศษความสามารถของดาพระอนันต์ทั้งหลายท่าน แต่ก็เราสามารถจะรู้จักสวรรค์นรกกันได้ก็ยังดีผมก็แต่ว่าในวิสุทธิมรรคคือพุทธโฆสาจารย์ทรจนาไวา้ว่าบุคคลผูดด้ใดถ้าเคยได้แล้วมันไม่ใช่ก่อนอย่างที่ปุยานเป็นต้นท่านบอกว่าไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางทำกระสินเพียงเห็นแสงสว,ว่างจากช่องฝาที่ลอดมา เมื่อจับแสงสว่างเป็นอารมณ์ก็สามารถจะได้ทิพยคุญ,ญาณได้ผมก็มาคำนึงถึงเรื่องนี้ว่าคนที่เกิดมานี้ที่ดีมีมากที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนมีสีเหล่าขึ้นหนึ่งอุคติตัญยูมีกำลังใจเตรียมพร้อมในการปฏิบัติพร้อมจะได้มีความสามารถพร้อม ท่านประเภทนี้ฟังคำหัวข้อแค่หัวข้อเท่านั้นก็สามารถจะเข้าใจปฏิบัติได้ทันทีทันใดสองวิปติจัญญูท่านประเภทที่สองนี้มีกำลังใจดีแต่ความฉลาดน้อยไปนิดหนึ่งฉลาดน้อยกับพวกก่อนแนะนําได้เพียงหัวข้อไม่เข้าใจตอ้องอธิบายจึงเข้าใจทําได้สามปัจเนยยะ <c oughs> ท่านพวกนี้มีกับความมีกําลังความดีพอควรแต่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้แต่ต้องปลุกปล้ำกันหน่อยจึงจะเข้าใจถ้าสอนผ่านไปผ่านมาอันนี้ไม่เข้าใจต้องจต้องจำจี้จำชยัยซ้ำแซกกันแล้วก็สี่ประทับประมะท่านพวกนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลเป็นคนที่ไม่เอาไหน ประเภทที่เรียกว่าสอนเท่าไรก็ไม่รู้จักจำปฏิบัติเท่าไรก็ไม่มีผลเพราะอากูสอนครอบงำม,มากคนประเภทนี้พระพุทธเจ้าทรงหลีกเนระบรรดาเพื่อนพิสุสมันเนรผมปรารพบอย่างนี้ยังปรารพบว่าพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จปัะจินสีสมัยเมื่อพระองค์ยังอยู่พูดไม่กี่คำใช้เวลาไม่นานคนก็บรรลุมรคผลมีอยู่ แล้วเมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูนิพพานไปแล้วบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านพูดหน่อยเดียวคนก็บรลุมากคลแต่ว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระทศพลสอนไว้ต้องมีต้องมีง่ายๆง,ง,ง่ายกว่าที่ผมศึกษามาย <c oughs> ิงได้พยายามค้นคว้าค้นคว้านันไม่ใช่ปัญญาของผมเองนะครับต้องถือว่าค้นคว้าหลักสูตรที่พระเจ้าทรงสอน เมื่อพบแล้วประมาณ40อย่างเศษลองมาปฏิบัติก็รู้สึกว่าทำง่ายแต่ว่าง่ายจริงๆจ,จ,จะต้องใช้เวลาถึง7วันแต่ก็อย่าลืมว่าผมเคยฝึกมาแล้วต้องใช้เวลาถึง7วันถ้าชาวบ้านในเวลาเจวันเขาไม่ไหวถ้าพระเจวันบางทีชาวบ้านอาจจะต้องใช้เวลาถึง7เดือนนั้นชาวบ้านไม่มีเวลาทำแน่ จึงได้คิดว่าจะต้องหาความรู้ที่ง่ายที่สุดและมีผลสม่ำเสมอกันก็จึงไปได้หลักสูตรนี้มาหลักสูตรนี้จะได้มาต้องใช้เวลาจริงๆ23ปี23ปีไม่ใช่พ่อใช้ปัญญาคนควาเองหาบุคคลคือหลักสูตรหาได้แต่ต้องหาบุคคลที่ทำได้ด้วย คนที่ทําได้ต้องมีแล้วก็ต้องลองฝึกดูนเครื่องพิสูจน์ก็เป็นนันว่าความรู้อันนี้นะที่ผมก็ไปได้มาจากอาจารย์สุขทึ่งท่านเป็นครวัตบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมนเณรแปลกใจไหมครับที่ผมยอมตัวไปเป็นลูกศิษย์ครวาตท่านอาจจะแปลกใจหากว่าท่านมีมาณะทิฏฐิ ถ้าท่านมีมณะการถือตัวถือตนท่านแปลกใจแน่ว่าพระไม่ควรจะน้อมตนเข้าไปเป็นเป็นลูกศิษย์คราวาตแต่ว่าคนอย่างผมเสีอย่างผมยังไม่เคยคิดว่าผมดี <c oughs> ยังมีความรู้สึกว่าผมเลวแล้วก็ผมโง่ทั้งนี้เพราะอะไรโง่จริงๆริงกินข้าวคนญาติคนโยมญาติโยมเลี้ยง สถานที่ญาติโยมหาให้ผ่าผ่อนทศบ,บายญาติโยมให้ยา,ารกักษาโรคหมอรกักษาโรคหมอยมก็ให้แต่ว่าผมเป็นคนอย่างไรไม่สามารถจะสนองกําลังใจของญาติโยมให้เข้าใจสวรรค์โลกจริงๆได้ดังนั้นผมคิดว่าในเมื่อผมยังเลวอยู่ถ้าใครเขาดีกับผมผมยอมรับเป็นครู ผมเคยรับคำแนะนำของเด็กแค่อายุสิบสองให้เหตุให้ผลนี่ผมเชื่อแต่คนนั้นไม่ใช่ใครเป็นูุศิกของผมเองนี่ระบรรดาเพื่อนพิสูดสน,น,น์สมณนณรนิสัยผมเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครมาเบ่งอดอดเลวนะไม่ใช่อดดีอันนี้ผมยอมไม่ได้เขาไม่ยอมไม่ได้ไหมายความไม่จะไปชวนตีกับเขาผมก็ไม่ยอมรับ คำแนะนำของเขาว่าคนผู้นั้นต้องมาแบบดีมาตามดีลาของพระพุทธเจ้าผมอยอมรับจะได้ความรู้นี้ต้องถือว่าเป็นประวัติส่วนหนึ่งของผมขณะที่ผมไปพบท่านอาจารย์สุขมันเป็นการเอิงเบื่อ,อจริงๆครับที่ว่าเป็นการบือเอจริงๆท่านกำลังเอางนี้ก็แล้วกัน อาจารย์สุขเวลานั้นท่านก็ดื่มเหล้ามันเรื่องแปลกแล้วก็คนมากินเหล้าวงเดียวกันเกิดท้าทายว่าไอ้สุกข,ขอประธานอภัยผมไม่เรียกท่านอย่างนั้นนะเรียกตามขา่าวคำที่ได้ยินมาไอ้สุขก็ว่าเมืองสอนคนไปสวรรค์นปนรุกได้ใช่ไหมไอาจารย์สุข,ขก็บอกใช่คนนั้นก็บอกกูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อสวรรค์มีนรกมีกูก็ไม่เชื่อความสามารถในคำสอนของมึงเอาคนแล้วก็เ,เกิดการท้าทายอาจารย์สุกุปอกว่าถ้าหากว่ากูสอนให้มึงเห็นนรกได้หรือว่าเห็นสวรรค์ได้มึงจะยอมเสียเหล้ากูนหนึ่งขวดไหมในเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้คนนั้นก็ยอมนั่นก็เลยบอกว่าถ้ามึงทำให้กูไปไม่ได้ มึงต้องเสียเล่าให้คุณหนึ่งคนท้งสองเกิดท่าไายกันก็มาหันหน้ามาที่ผมก็บอกว่าพระคุณเจ้าเป็นพยายนดูนะครับผมก็เลยนึกดีวันนี้เป็นกรรมาการขี้เมาแต่ผมไม่เด้็บเบากับเขาเป็นนั้นว่าท่าอาจารย์สุทรท่านก็นสั่งหาดอกไม้มาสามดอกดอกละหนึ่งสีซึ่งมันหาไม่ยากมีข้างๆตัวคนนั้นก็เด็ดมา เอาทูบมาสามดอกเอาเทียนที่กบูชาที่เรีว่าเทียนหนักบาทความจริงมันหนักม่ถึงบาทมันหนึ่งเล่มแล้วใช้สตังหนึ่งสลึงยกครูแล้วก็ใช้เหล้าหนึ่งขวดอันนี้แปลกผมก็นั่งนึกในใจเออไอ้เรื่องเพิ่นอย่างนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมีเหล้ามียาแต่ก็นั่งดูเขา <c oughs> จะทำยังไงกัน ต่อมาถ้าอาจารย์สุก็ไปรกริ้งพกตำข้าวมาพกตำข้าวนี่จะเข้าใจไม่เข้าใจเพราะไม่ธิมบายให้คนนั่งนั่งที่นกพกตำข้าวแล้วก็ท่านให้ภาวนาะวันมะพาทะอันนี้แปลกไม่มีวิธีกรรมอะไรเลยหลังจากนั้นท่านก็ใช้ท่านาน้ำมนต์พรมเมื่อพรมน้ำมนต์แล้วท่านก็ยืนอยู่ใกล้ๆ ท่านบอกว่าท่านภาวนาวานาันโมทายะเป็นการควบคุมหลังจากนั้นเสร็จสักครู่หนึ่งท่านกา็ทุบหอมจุดก็ไปโรยค่าค่ายมบุกให้ได้กลิ่นหอมแล้วก็กระดาษจ,จุดไฟช่วยแสงสว่างไปไปไป,ไปส่องที่ข้างหน้าไม่ใช่ถึงเนื้อนะให้พว่างท่านถามว่าสว่างแล้วหรือย่างสวาง่าง,งสวางแล้วหรือย่างคนนั้นบอกสว่างแล้วสว่างแล้วแ้วก็ดับไฟ ดับไฟแล้วท่านก็นถามสว่างด้อย่างบอกสว่างแล้วเห็นแสงเขาขาวพุ่งลงมามีไหมแสงสว่างได้พุ่งออกไปมีไหมคนนั้นบอกว่าเห็นแสงสว่างพุ่งลงมาจากข้างบนท่านก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นตัดสินใจพุ่งกายไปตามแสงทันทีคนนั้นก็บอกว่าเวลานี้ออกจากกายแล้วท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นตั้งใจไปนรก คนนั้นก็บอกวเวลานี้ถึงนรกแล้วเมื่อถึงนรกแล้วก็อธิบายความเป็นมาของนรกถูกต้องตามไตรภูมิแล้วก็ถูกต้องตามที่ประสบมาตามพระบาลีผมฟังแล้วก็เป็นเรื่องอศัศจรรย์ก็เป็นว่าไปไปมาคนนั้นพบนรกหลายๆขุมตามที่เราเข้าใจผมก็แปลกใจ เรื่องที่อย่างนี้พระมีสินแท้ๆไปไม่ได้แต่คนที่เล้าเมายาไปได้แล้วต่อมาคนนั้นก็ร้องบอกว่าอยากจะพบคุณปู่ที่ตายไปแล้วถ้าอาจารย์สุขบอกว่านึกถึงพระยายมท่านเชิญท่านมาสงเคราะห์คนนั้นก็บอกวเวลานี้ท่านพระยายมท่านมายืนข้างคาแล้ว ให้ถามท่านวบาบอกท่านบอกคุณปู่ชื่อนั้นชื่อนี้ตายไปเมื่อไรเวลานี้อยู่นรกไหมก็ปรากฏว่าคนนั้นบอกมาว่าพระยาโยมท่านบอกว่าในนรกไม่มีคนนี้แล้วคนนี้มันมีชีวิตอยู่มีความดีมากท่านเป็นคนดีมีความดีและก็บริการีสองคนนี้มีศีลห้าเขาพ้นมานาน ใช้เวลาประมาณถึง30ปีแล้วก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงคนนี้มีจิตอยากจะไปนิพพานแล้วก็อาจารย์สุขก็บอกว่าให้ถามท่านับายายมท่านปณนิพานได้อย่างท่านับายายมบอกว่ายังคนนี้ไปอยู่ชั้นดุสิตเพื่อก,ก่อนจะตายเป็นประโสดาบัน คนนั้นก็ถามว่าพระโสดาบันมีความประพฤติอย่างไงบ้างท่านก็บอกว่าหนึมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันเมมันจะต้องตายคือไม่ประมาทในความตายสองคารพในพระพเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงแล้วสม,มีสินห้าบริสุทธิ์สี่จิตต้องการจุดเดียวคือน,นิพพานถ้าอย่างนี้มาเป็นประโสดาบันแล้วกาบบาปกรรมทั้งหมด จะไม่สามารถลงโทษต่อไปอีกถ้าไปถึงนิพพานไม่ได้อย่างชั้นดุสิตต่อไปก็สามารถมาฟังเทศจจกพภะสิอ่านจบเดียวจะเป็นพระอาหารหันต์เป็นปณิพพานเลยแล้วคนนั้นก็เลยหันไปถามท่านว่าคนอย่างผมจะเป็นพระโสดาบันได้ไหมเสียงบอกมาพยายามอ,อย่างนี้มันไม่ได้หรอกอย่างนี้ต้องเป็นสัตว์นรก เพราะการจะมาเนี่ยกินเหล้ามาเหล้าเนี่กินเฉยๆไม่มีโทษอย่างอื่นก็ต้องตกโลหะกุมพีแล้วท่านก็ชี้ให้ดูโลหะกุมพีคนนั้นร้องวดัดตายแล้วพยาโยาบอกนี่เหล้าเฉยๆนะกินเหล้าเฉยๆถ้ากินเหล้าแล้วโกหกมดเทศยังมีอีกขุมหนึ่งกินเหล้าจะทำร้ายคนอื่นมีอีกขุมหนึ่ง ถ้าบาปหนักกว่านี้ต้องลงขุมใหญ่อันนี้เป็นนรกเป็นนรกเล็กๆเศษๆนรกเขาเรียกว่ายมบาโลกีนรกเสียงคนนั้นบอกว่าเวลานี้ก้มลงกราบพญายมว่าถ้าผมจะเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์และปฏิบัติตนอย่างปู่เนี่ยจะไปเมืองปู่ได้ไหมพญยายมท่านก็บอกว่าได้ทําไมจะไม่ได้ให้ลืมความชั่วทั้งหมด อานาอธินาการมมุสาสุราที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด <c oughs> เลิกกันไม่คิดถึงมันนับแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ลืมคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะตายถ้าเราตายแล้วไม่ยอมมานรกอย่างที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นทุกข์เราต้องการไปจุดเดียวคือนิพพานถ้าไปสวรรค์หรือผมตหมดบนวาสนาบารมีต้องพุ่งหลาวลงนรกเพราะบาปเก่ามีอยู่ ดังนั้นพวงอย่างเดียวคือปณิพานอารมณ์ทั้งอย่างนี้ถ้าส่งตัวเขาเรียกปโสดาบันบาปทั้งหมดที่ทํามาแล้วไม่ทําต่อไปตัวความทั้งคุยกันอยู่นานประมาณครึ่งชั่วโมงเสรผมก็ย่าขอระงับ <c oughs> ไม่พูดมากไปว่าคนนั้นก็ถอดตัวกลับจุดเดิมท่านลุกขึ้นกราบอาจารย์สุข ขอมอบเหล้าพิเศษเงินข้าเหล้าให้ร้วต้างก็เลยบอกว่าเขาหันมาทางผมว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นที่วสินห้าผมจะครบถ้วนครับแล้วก็ผมจะไม่ลืมความตายผมนรกแล้วไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหล้านี่โอ้โหผมกินหน่อยเดียวคนน,าน,นารกเดือดกันคึบคึบคึอบ,คอบ,คอบอันนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วก็ ปากโว้นับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาวันนั้นเขาให้เล่าอาจารย์สุขอาจารย์สุกก็เลิกกินเหมือนกันได้ความจริงอาจารย์สุขท่านทําได้น่าจะเลิกกินเล่ามาแต่ปปากว่าอาศัยคนนั้นเป็นพิเศษเป็นเหตุให้อาจารย์สุขก็ไม่กินเล่าแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ไม่ละเมิดสิทิ์นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทของดีย่อมมีในที่ทุกสถาน ถ้าเราจะเป็นานามคนเมาว่าคนเมาเลวมันก็ไม่ทุกข์ความดีก็มีอยู่ตอนนี้ผมเป็นพระนี่ครับผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวกว่าคนเมาแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาไหว้ผมผมไม่ได้ไหว้ชาวบ้านความรู้ก็จ้อยรอยเพียงเท่านี้ผมไม่สามารถจะมีมาแจกญาติโยมพุทธบริษัท นี่ผมเร็วมากผมมีความสุขเวลานั้นเมื่อก่อนในผมก็รู้สึกว่าเร็วอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นรู้สึกเร็วหนักขึ้นนี่ละบรรดาท่านทั้งหลายก็ผมก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าผมเร็วแต่ผมจะพยายามเปลื่องความเร็วเปล่องได้นิดๆหน่อยๆความจริงผมก็มีความรู้สึกว่าความรู้มโนยิทธิที่ผมให้ญาิโมพุทธรริษัท มันยังน้อยกว่าความดีของบรรดาญาตโยมทั้นหลายที่ส่งเคราผมอาตมาก็ขอประทานอภัยกับรรดาญาตโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่นั่งที่นี่ประมาณ200คนเศษวันนี้น้อยหน่อยนะ <c oughs> วันนี้น้อยหน่อยที่สนองคุณญาติโยมได้ไม่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ต้องขออภัยแล้วก็ทุกคน ตั้งใจปฏิบัติมันจะเล็กๆน้อยๆก็าตามคอยสนองได้บ้างกับพอคนนะก็ถือว่าดีพอเป็นนั้นว่าสําหรับวันนี้ใ่นบรรดาท่านทั้งหลายมองเวลาไปมันเ็ือสองนาทีผมตั้งใจคิดว่าจะพูดอีกอันหนึ่งที่มีประสบการณ์มาตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผมผมก็ตัดสินใจว่าเอาละขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุข แต่ว่าผมเด้กินเหล้าไม่เป็นมาตั้งแต่เกิดไม่ไม่มีเหล้าเป็นอาชีพเรื่องเหล้าเป็นอาชีพที่ไม่เอาแน่แต่ว่าเวลายกครูท่านแทบแปลกวันนั้นสําหรับผมอาจารย์ศกเวลายกใ้ครูท่านไม่ต้องการเหล้าเลยไม่มีสุรายาเมาไม่มีอะไรเ้งหมดตัวแท่อาจารย์ศกเองท่านก็นเลิกเมามันดีมากวันหลังนะความจริงวันนั้นก็ขอเรียนท่านเห็นผลแล้วน ขอเรียจากท่านท่านตางท่านก็นขอรอบอกเอาวันหลังนะครับวันพรุ่งนี้ผมจะแนะนําให้อลาบรรดาเพื่อพิสูจน์ทั้งหลายเป็นว่าวันรุกขึ้นท่านก็มาแต่มาแล้วจะพูดอะไรกันได้แหละสัญญาณบอกหมดเวลาทิพเสียงจะหมดแล้วก็ขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์รณผลผลจงมีแดบรรดา่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี